สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญสาน้ำช่ำใจดี ชั้นม.5/1 วันนี้นะคะ เราจะพาไปดูวิธีการทำจานหนีบโฟโต้ จะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราก็จะจุดแลนด์มาร์กไว้ตรงจุดที่เราจะติดตัวหนีบ หลังจากนั้นเราจะใช้กาวร้อนติดตัวหนีบที่ขอบจาน โดยเราจะแบ่งเป็น 2 จานนะคะ คือจาน A และจาน B จาน A นะคะ เราจะติดตัวหนีบตัวใหญ่ที่ขอบจานทั้งหมด 7 ตัวค่ะ ส่วนจาน B เราจะติดตัวหนีบตัวใหญ่ที่ขอบทั้งหมด 5 ตัวค่ะ โดยในการติดนั้นนะคะ เราจะหันปากตัวหนีบออก และติดส่วนจับลงบนจานค่ะ เมื่อติดเสร็จแล้ว เราก็จะเจาะรูตรงส่วนที่เว้นไว้ โดยเจาะจาน A 4 รู และเมื่อเจาะเสร็จ เราก็จะนำเชือกมาผูกติดกับรู เจาะจาน B ที่ช่องว่าง 2 รู และนำเชือกมาผูก ต่อมาก็นำเทปกาวมาตัดแปะลงบนช่องว่างข้างๆตัวหนีบ ซึ่งเป็นของจาน A ส่วนจาน B จะนำกระดุมเม็ดใหญ่ 4 เม็ดมาติดแทน ต่อมาก็ให้นำตัวหนีบอันเล็กแต่ละสีมาผูกติดกับเชือก โดยจาน A นั้นนะคะจะผูกเส้นละ 3 ตัว ทั้งหมด 4 เส้น เส้นละสีเดียวกันเลยค่ะ ส่วนจาน B จะผูกเส้นละ 3 ตัวคละสี ต่อมานะคะก็ติดกระดุมเม็ดเล็กสีดำลงบนตัวหนีบของจาน A ค่ะ และติดกระดุมหลากสีลงบนตัวหนีบของจาน B ต่อมาก็ติดกระดุมสีแดงสลับชมพูเป็นวงกลมรอบจาน A ค่ะ และติดกระดุมสีแดงชมพูขาวบนจาน B เมื่อทำทั้งสองจานเสร็จนะคะ ก็ใช้สีหมึกระบายบริเวณพื้นสีขาวของจานทั้งสองให้สวยงาม และนี่ก็คือจานหนีบโฟโต้ค่ะ